มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ปากช่องอ่วม น้ำป่าเขาใหญ่ทะลักท่วม 7 ตำบล โอด หนักสุดในรอบ 15 ปี เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า มีมวลน้ำป่าจากเขาใหญ่ทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชน 7 ตำบล ในอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา โดยมีฝนตกลงมาตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 10 ตุลาคม ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ จนน้ำป่าทะลักเข้าท่วมเขตตำบลหมูสี จากด่านศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ เข้าท่วมท่ามะปราง ที่อยู่ตามแนวลำตะคอง ทางน้ำที่จะไหลลงสู่เขื่อนลำตะคอง มวลน้ำไหลหลากลงมาท่วมหมู่บ้านและถนนในตำบลขนงพระ เสียหายกว่า 5 หมู่บ้านค่ะ ซึ่งนายวิเชียรจันทรโณทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยนายสุรพันธ์ ศิลปสุวรรณ นายอำเภอปากช่อง ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครราชสีมา เข้าตรวจสอบช่วยเหลือประชาชน พร้อมชุมนุม หน่วยงานวางแผนและก็แนวทางป้องกันและเร่งอพยพประชาชนและสิ่งของ สัตว์เลี้ยง ขึ้นมาจากที่ต่ำนะคะ ในเขตเทศบาลเมืองปากช่อง เนื่องจากคาดว่าภายใน 5-6 ชั่วโมง มวลน้ำจากตำบลขนงพระ จะเคลื่อนตัวลงมาถึงเขตตำบลหนองน้ำแดง ตำบลปากช่อง และเข้าเทศบาลในช่วงคืนวันที่ 10 ตุลาคม มวลน้ำป่ามหาศาลจะทะลักลงมาเข้าในเขตเมืองปากช่องค่ะ โดยนายวิเชียรร่วมด้วย นายคมกฤษ ลิ้มปัญญาเลิศ นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองปากช่อง หน่วยงานทหาร และฝ่ายปภ.ลงพื้นที่ตรวจตามจุดต่างๆในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ โดยเทศบาลเร่งอพยพผู้ป่วยและผู้พิการที่อยู่ริมคลองเพื่อหนีน้ำ และเร่งย้ายทรัพย์สินขึ้นอย่างเร่งด่วนค่ะ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปากช่อง ช่วยกันกู้ภัยนำเรือท้องแบนรถยกสูง เข้าช่วยเหลือประชาชนขึ้นจากที่สูง และกาชาดนำสิ่งของมามอบให้กับประชาชน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนค่ะ ต่อมาช่วงเวลา 1 นาฬิกาของคืนที่ผ่านมานะคะ มวลน้ำทะลักลงเข้าท่วม ชุมชน ราชประชา ก่อนไหลผ่านกลางเมืองปากช่อง นายคมกฤษ นายกเทศมนตรีเมืองปากช่อง ลงพื้นที่เข้าช่วยเหลือประชาชน ชุมชนต่างๆ ตั้งแต่ชุมชนราชประชา ชุมชนโรงสูบ สะพานดำ ประปา หนองสาหร่าย น้ำทะลักท่วมถนนมิตรภาพ ตลาดปากช่อง สะพานขาว เชื่อมต่อไปหนองสาหร่าย รถทุกชนิดนะคะไม่สามารถผ่านได้ค่ะ ซึ่งมวลน้ำพัดรุนแรงมากนะคะ ประชาชนไม่เคยเจอน้ำป่ารุนแรงมานานกว่า 15 ปี โดยตั้งกองอำนวยการแล้วก็ทำการประกอบอาหารบริเวณสำนักงานเทศบาลเมืองปากช่อง ให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัย และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานออกช่วยเหลือประชาชน ทางด้านนายแพทย์ณรงค์ศักดิ์บำรุงถิ่นผอ.โรงพยาบาลปากช่องนานาจัดเจ้าหน้าที่และก็แพทย์พยาบาลคอยอำนวยความสะดวก โดยลำเลียงผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงอายุ จากจุดต่างๆหนีน้ำท่วมมาพักที่บริเวณโรงพยาบาลปากช่องนานา โดยมีจุดสำรองขนย้ายประชาชนเอามาไว้ที่มูลนิธิสว่าง วิชาธรรมสถานปากช่องค่ะ คาดว่าในวันนี้นะคะ มวลน้ำจะทะลักเข้าท่วมสูงแล้วก็รุนแรงก่อน เพื่อความรวดเร็วหากประสบน้ำท่วมให้แจ้งเทศบาลเมืองปากช่อง ป้องกันอุทกภัย โทรศัพท์ 044 312 037-8 หรือ 044 315 808 ค่ะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ